ล่าสุดมอบตัวแล้วนะครับสำหรับผู้ต้องหาคดีข่มขืนควายที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่เป็นข่าวดังเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะฮะ ล่าสุดมอบตัวแล้วนะครับสำหรับผู้ต้องหาคดีข่มขืนควายที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่เป็นข่าวดังเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะฮะเจ้าของไม่ยอมไปแจ้งความเอาผิด คนที่ย่องเข้าไปข่ม
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าของร้านพวงหรีดพร้อมกับพรรคพวกครับช่วยกันล้อมจับชายขี้ยารายนี้นะฮะได้ทันควันครับหลังจากขโมยพัดลมตั้งพื้นจากหน้าร้านไปหน้าตาเฉยเลยแล้วขัดขืนด้วยนะไม่ยอมให้จับตัวง่ายๆก็เลยถูกเตะถูกต่อยไปหลายครั้งครับจนสุดท้ายชายรายนี้ยอมจำนน
คนนี้คงจิตใจไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ เพราะว่าไปข่มขืนสัตว์ ลุงเนี่ยอายุ 68 แล้วนะคะไปข่มขืนวัว
ครับ
แล้วตอนที่ไปจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้เลย
เออ
เสื้อผ้ายังไม่ทันใส่เลย
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำ
ก็เมื่อกี้นี้ไงบก.บอกว่าครั้งที่ 3 แล้วนะคะ
โอ้โห
ก็จริงๆ2ครั้งที่ผ่านมามีคนเห็นค่ะมีคนเห็นก็เลยไปแจ้งเจ้าของวัวบอกว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้มันไม่ปกตินะมาทำอะไรกับวัวของเธออยู่เนี่ยนี่แล้ววัวนะคะวัวสาวเป็นวัวตัวเมียสีดำนะคะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
จับได้แล้วครับดูหน้าจริงๆไหมฮะ
ค่ะ อืม
วันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจชลบุรีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะเห็นหน้านะครับหน้าตาดีด้วยนะเห็นไหม
หน้าคมเข้ม
หน้าตาหล่อเลยนะคุณจิตดี
อืม
หล่อเลยอ่ะ
ค่ะ
คือผู้ชายคนนี้อายุ 22 ปีถูกจับกุมได้เนี่ยนะฮะที่รับสารภาพว่าเป็นคนในคลิปที่กำลังตามหากันอยู่สำเร็จความใคร่ต่อหน้าผู้หญิงท่านหนึ่งและผู้หญิงเขาถ่ายรูปเอาไว้ถามว่าทำไมถึงทำอย่างนี้เล่าเจตพินิจ
เขาบอก สาเหตุเขาบอกว่าไปดูหนังโป๊มาแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะคุมไม่อยู่ก็เลยต้อง